ค่ะ น้องกินอะไรคะ
ซื้อมาจากหน้าโรงเรียนอีกแล้ว
มันคืออะไรคะ
เกี๊ยวกรอบ
แล้วกรอบ
เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะ
กรอบจริงไหม
กรอบจริงนะ อืม เหมือนเหมือนเขาเอาดินมาใส่เลย
ชิมหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เกี๊ยวกรอบหน้าโรงเรียนนะ โรยด้วยผงสาหร่าย
เราชอบผงสาหร่าย
อืม อร่อยอ่ะ
มึงปิดขนาดนะกันทุกคน
มือปริศนา แย่งกิน
เฮ้ยเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยเฟรนช์ฟรายป่ะ
อืม อร่อยนะ กรอบด้วย
อืม
อืม กรอบ เกี๊ยวทอดหน้าโรงเรียน ฟังเสียงเลย ปริศนามาอีกแล้ว
แสดงว่าชอบนะเนี่ยเดิม
อร่อยเนาะ ร้านยายอิ๋ว
อร่อย
ร้านยายอิ๋วหน้าโรงเรียนนะคะ
บ้อมแพง
โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง มีขนมเยอะแยะเลย มี
ขนมยำยำช้างน้อย
สปาเกตตี้ก็มีนะ แล้วก็
แล้วก็มีเส้น
มาม่าเกาหลี แล้วก็ ตำข้าวปุ้น ห้าบาท
มันมันขั้วนึก
เป็นถ้วยน่ะก็เป็นแก้วเนี่ย แก้วละห้าบาท
โอเค
ตำข้าวปุ้นห้าบาทนะ น่ารักมาก กินหมดไหม
หมด
โอ้โห ชอบเหรอ
ใช่
ต้องใส่ผงสาหร่ายเนาะ อร่อยถูกใจ
บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยครับบ๊ายบายก้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ